ก็ต้องใส่น้ำตาลหน่อย เพิ่มความหวาน
ไม่ต้องใส่น้ำตาล
เหรอ ไม่ต้องใส่น้ำตาลเหรอ แม่ชิมมาเหรอ
ชิมแล้ว
อร่อยไหม ไม่ต้องใส่น้ำตาล
กินแม่มันให้หมดเลย
พอได้ยินว่ามันใส่อยู่หน่อยๆ
เจ็บฟันมันก็จะกินอะไรยากๆ หน่อยนะคะ แล้วก็มีไข่ดาวเนาะ ไข่ดาวไปไหนอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเนาะ มื้อนี้ขนมวุ้นก็จะมาตำส้มตำกินข้าวเที่ยงอยู่นาจ้ะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้หนูโฟกัสเพิ่นก็บ่อยู่เนาะ ไปโรงเรียนพี่น้อง มื้อเช้านี้ไปส่งเพิ่นอยู่โรงเรียนเนาะ แต่ว่าเขามีจับฉลากพี่น้อง ขนมวุ้นก็บ่ฮู้เนาะ ก็บ่ได้ไปส่งเพิ่นไปโรงเรียนโดนแล้วเนาะ ก็ฟ้าวกลับมาห่อของขวัญเนาะ ย้านหลานเจ้าของบ่ได้จับฉลากนำผู้อื่นเขาเนาะ ประมาณสัก น่าจะบ่าย 3 แล้วพี่น้อง บ่าย 3 กว่าๆ จั่งไปรับเพิ่นจากโรงเรียนเนาะ มื้อเช้าพ่อขนมวุ้นเพิ่นก็ไปถอนแข้วเนาะ ถอนฟันมา มันแบบปวดอยู่บัดตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เพิ่นก็นอนอยู่หม่องเตียงอะเนาะ ส่วนแม่เพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางพู้นเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็ได้บักหุ่งแล้วเนาะ บางคนก็มักแบบใช้มีดขูดเอาที่เป็นเส้นบางๆ เนาะ บางคนก็มักแบบสับแบบนี้เนาะ ก็แล้วแต่คนมักเนาะ มื้อเช้านี้ตื่นมานี่ก็หนาวอยู่พี่น้อง อากาศมันลดลงเนาะ แต่ว่าอีกประมาณมื้อสองมื้อก็อากาศร้อนคือเก่าแล้วล่ะ เดี๋ยวขนมวุ้นให้เบิ่งสาก <laughs> สากอยู่นา <laughs> แบบยาว แบบยาวหนึ่งพี่น้อง <laughs> เอากระเทียมก่อนนะคะ ใส่พริกนะคะ คันตำกินเองก็จะตำบ่เผ็ดปานใดพี่น้อง เพราะว่าขนมวุ้นก็กินเผ็ดหลายบ่ค่อยได้เนาะ แต่ค่ะเป็นน้องหรือว่าเป็นแม่นี่ก็จะตำเผ็ดแหน่อยู่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นกินเผ็ดเนาะ แต่ถ้าเป็นขนมวุ้นกับพ่อก็จะกินบ่เผ็ดปานใด ก็จะใส่บ่หลายพี่น้อง เพราะขนมวุ้นตั้งแต่กินตำแบบเผ็ดๆ บ่ค่อยได้ เราก็ใส่ชูรสนะคะ จะได้ตำง่ายๆ แล้วเราก็จะใส่อะไรก็ได้นะคะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว เอามะนาว มะนาวนะคะ ใส่มะนาว ก็ใส่เกลือเทศ แล้วก็ใส่น้ำปลานิดหน่อย เพราะว่าเราจะปลาร้านะคะ น้ำปลาก็เลยไม่ต้องใส่เยอะเนาะ เพราะมันจะเค็ม แล้วก็ใส่ผงชูรสเพิ่ม ใส่นี้ ที่จริงคันขนมวุ้นตำ ขนมวุ้นจะมักใส่ผักชีใบเลื่อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้มันหอมขึ้นนะเนาะพี่น้อง ชิม อ๋อ เรายังไม่ได้ใส่น้ำตาลเลย <laughs> แต่ว่าอร่อยนะ สำหรับคันเป็นแม่เพิ่นก็จะบ่มักกินหวานนะพี่น้องนะ คันตำให้แม่เพิ่นกินผู้เดียวก็อาจจะบ่ใส่น้ำตาลก็ได้เนาะ แต่ว่าอันนี้ขนมวุ้นจะกินด้วยนะคะทุกคน ก็ต้องใส่น้ำตาลหน่อย เพิ่มความหวาน เพิ่มความหวานสักเล็กน้อย แล้วก็ชิม อร่อยนะ ต่อไปก็จะใส่มะละกอนะคะ เป็นเมนูที่ทานเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อเนาะ เดี๋ยวตำแล้วก็จะไปเอิ้นแม่ขึ้นมากินข้าวเที่ยงเนาะ <laughs> สากก็ใหญ่ใหญ่ ตอนนี้ส้มตำเฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> บัดนี้เฮาก็จะไปเตรียมกินข้าวเที่ยงเนาะ ขนมวุ้นก็ได้เตรียมกับข้าวอยู่เฮือนมานำเนาะ มื้อนี้ตอนเช้าแม่เพิ่นเฮ็ดเป็นอ่อมหนูเนาะ แล้วก็ขนมวุ้นก็ได้เฮ็ดข้าวต้มมาเนาะ ข้าวต้มมาไว้เผื่อพ่อเพิ่นนำ แล้วก็เผื่อขนมวุ้นนำเนาะ เพราะว่าคนเจ็บฟันมันก็จะกินอะไรยากๆ หน่อยนะคะ แล้วก็มีไข่ดาวเนาะ ไข่ดาวไปไหนอะ ทำไมไข่ดาวหายไปฟองนึงอะ ไข่ดาวหาย ขนมวุ้นว่า น้องขนมวุ้นต้อง <laughs> ขโมยไข่ดาวน้องแน่เลย ไข่ดาวเหลืออยู่สองฟองพี่น้อง ไข่ดาวเหลืออยู่สองฟอง เผลอบ่ได้ เผลอแล้วหายทันทีนะคะ ไปกินข้าวเที่ยงกันค่ะ แมงวันหลายรู้สึกว่า
ก็เป็นธรรมชาติของแมงวัน
โอ้ยหนาว
ไม่มีฤดูกาล
หนาวข้าวต้มหายหมดแล้ว เพราะว่านาน
เป็นตามฤดูกาลของมัน
ถ้ามันไม่ไอ้นี่พ่อก็เอานี่ใส่นะ
มันมีผักนะชะอมโตยังอ่ะ
ชม ให้ใครเก็บชะอมไปหมีว่าตอนนี้มีอยู่สามยอด
ใหญ่มันจะไปหอยมั้ย เข้ามา
เอาแม่ ช้อน
เอาถ้วยมาจานมา
ถ้วย <laughs> เป็นไงพ่อ
วันนี้ได้กินตำบักหุ่งธรรมชาติ
<laughs>
ไม่ต้องใส่โอ้ไม่ต้องใส่น้ำตาล
เหรอ ไม่ต้องใส่น้ำตาลเหรอ แม่ชิมมาเหรอ
กินแล้ว
อร่อยไหม ไม่ต้องใส่น้ำตาล
กินแม่ไม่หมดเลย
บ่ได้ยินว่ามันใส่อยู่หน่อยๆ
<laughs> อีพ่อจะบอกคนที่เรา <laughs> ตอนแรกเขาชิมมันก็โอเคอยู่ก็ คันเฮากินเฮาต้องใส่น้ำตาลเฮาก็เลยใส่น้ำตาล <laughs> อันนี้แม่กินฉันก็บ่ใส่
ปวดบ่ทันที
มันมา
ตาม ตามเลยเจ็บ
ปวดครั้งเดียวท่านก็ปวดหลายครั้ง มันออกลูกกัน
เหมือนกัน
ทำมันเจ็บครั้งเดียวก็ไม่เจ็บอีก
ยำลูกชิ้นก่อนนะ
<laughs>
ยำลูกชิ้นก่อนนะ
อยากกินลึงสิน <laughs> อยากมีขานึ่งบ่ได้บ่
ไอ้ดีบ่ เอาบ่ เอาจริงๆไหมอ่ะ
นะ
บริยานได้ยำป้อนนี่ จะกินบ่เท่านั้นล่ะ ไปถอนฟัน ทำมันเจ้านั่นน่ะ
มะละกอ อืมเค็ม ส้มตำ <laughs> พอดีแม่
ฮ่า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 ให้กินข้าวต้มไปก่อนจะกินของแข็ง
มันอ่อนอยู่
<laughs> อยากมีฟังหนึ่ง
เดี๋ยวก็ปวดแห้งกว่าเก่าอีก นี่แหละเป็นเด็กเป็นเล็กหัดขี้เกียจแปรงฟันอย่างนี้แหละ
<laughs>
มาเอ้ยแมงวัน
พี่เคี้ยวอะไรเนี่ย เคี้ยวมะละกอเหรอ
ก็ทำไมเหรอ
แขวเขาดี
<laughs> อิจฉา <laughs> อิจฉาว่ะ
มันจะเคยฟันไม่ดีเลย
อยากเคี้ยวบ้างอะ
อืม
อีหยังอีกว่าแล้ว ว่าจะกิน
เข้าไปเขาไปซื้อน่ะเหรอ
อยากกินแคบหมูกับ
เขาไปซื้อข้าวปุ้นแหละข้าวปุ้นเบิด
หมูตั้ง
ตอนที่ซื้อแคบหมูแบบตอนแรกนึกว่า เครื่องปรุงมันเป็นแคบหมู <laughs> เดี๋ยวมันจะยิบแล้ว
เครื่องปรุงอีหยัง
เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวห่อใส่ถุงแบบนี้น้ำตาลคือมันก็จะคล้ายๆกัน <laughs> อะไรเนี่ย โอ้โหแมน เขาจะว่ากินข้าวน้อยแท้ ตอนเที่ยงเราจะกินข้าวกันไม่เยอะ
<laughs> ไม่เยอะหรอก
ไม่เยอะ อยากกินอยากกินอยากกินอีกแต่ว่ามันเคี้ยวบ่ได้ หมดแล้วทั้งนั้น
น้ำส้มไม่เค็มหรอก
ลุงสิ ลุงสิงแค่ตอนสองเที่ย
ก็แม่ว่า เป็นปลาเค็ม ลองจะอมกันนะ
โอ้โห
จังเหงาจังเหงา โอ้ย
กินไม่ได้เครื่องทางแค่บางสะอมมาซะ
มันคนข้างโอ้ไม่มีรอดเลยอ่ะ ไปไหนหมดอ่ะ
เขาห้องไปกินมั้ง คุณแม่โอ้ คุณแม่ถ้าคุณไม่หยอดใช่ไหมคุณ
เอาที่เก็บปลาร้อน ปลากับปงนอนนะว่าตามมือนี่แหละ เดี๋ยวไปซื้อปุ๋ยยูเรียมาไว้กัน เอาไว้หยอดใส่ของ ไม่จะทำเลย
คำหนึ่ง
โอ้ย ผักก็อึดผักก็อยากเนาะ ปลาก็บ่ปง มันแห้งมันแล้งโพด ถ้ามันจะอมกับขาเป็นหัวซักหัวความไหม
อันเด หยอดเต็มเลยนั่นน่ะ กินอยู่บ่
เอ้ย
อันเด
ใส่หรอก
อันเด
หน่อยนึง
คนหน่อยได้ไหม กินมันเบิดแน่
ขึ้นบนมันมีผักเว้ย
เราจะไปเก็บอมใหม่จ้ะ
เอามา
หลายอันอยู่ที่หันก็ตัดออก
มันมีผักขึ้นเนาะ
ปักเด้
อมเลยจะอม
ปักปากดิ
เออ เออ
เอ๊ะ บ่ต้องกิน แม่ ไอ้ซีเรียลมันหวานแล้ว ใส่นมเข้าไปมันก็หวานขึ้น <laughs> หวานซื่อๆ